สวัสดีค่ะ พบกับเซลเอ็มค่ะ วันนี้เรามาชมรถ Toyota Hilux Revo ค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ 4 wheel ค่ะ เป็น 2.8G ค่ะ คันนี้เกียร์ธรรมดาขับมันค่ะ ท่านใดมองหารถอเนกประสงค์ขับเคลื่อนแบบนี้นะคะ ขับเคลื่อนได้ทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อเลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยเกาะถนนดีมากๆเลยค่ะ แล้วมาด้วยเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ คันนี้มาด้วยเลขไมล์น้อยอีกต่างหากนะคะ เอ็มพาชมรอบคันก่อนนะคะ มาด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย 4x4 แบบนี้ค่ะ กระบะท้ายนี่จุของได้เยอะเลยนะคะ ถึงจะเป็น 4 ประตูนะคะ แต่ด้านหลังมีแคลิบอยแล้ว เอ้ยมีกระบะ liner แล้วนะคะ แบบนี้เลยด้านหลังไม่มีบุบนะคะ ฝาท้ายก็เปิด ง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้คลิกเดียวเองนะคะ ตรงนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัว G แบบนี้เลย พาไปดูส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะคะ เลขไมล์น้อยๆเลยค่ะคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 61,000 ค่ะ 61,000 นะคะ Full Option จริงๆ จัดเต็มไปเลยค่ะ กับรถ Toyota นะคะ พวงมาลัยแบบ Multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกดรับสายวางสายตรงนี้ได้เลยค่ะ เกียร์ธรรมดาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มีโหมด นี่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยค่ะ มีปุ่มเราเลือกได้เลยนะคะ แอร์แบบเย็นๆฉ่ำๆ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ มีระบบ GPS นำทางค่ะ แอร์แบ็กจัดเต็มค่ะ มาด้วยเบาะหนังนะคะ เบาะไฟฟ้านะคะ คนขับเบาะไฟฟ้า นะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้หมดเลย นี่เลยหลังคานี่ใหม่ๆอย่างนี้เลย กับรถเลขไมล์ 61,000 นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะคะพาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็มีแอร์นะคะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ โอ้โหอเนกประสงค์มากๆค่ะ ขนของทำมาหากินได้เลยค่ะ ขึ้นเขานี่เนิบ แถมมีระบบ push start แบบนี้สบายๆง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็กด push start นี้ได้เลย กุญแจ2ดอกนะคะ แบบนี้เลย ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ราคาพิเศษกันไปเลยกับรถ Toyota Hilux Revo ค่ะ เครื่อง 2.8G นะคะ ปี 2017 เกียร์ธรรมดานะคะ พิเศษค่ะวันนี้ 749,000 บาทค่ะ 749,000 บาทนะคะ เรามาดูยางกันหน่อย ยางนะคะ ปี 2020 นะคะ ของกูดเยียนะคะ ดอกยางก็ลึกอยู่นะคะ ใช้ได้เป็นหมื่นโลเลยค่ะ เป็นปีค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 3 บาท 2 บาทกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ สามารถซื้อสดได้ค่ะ เข้ามาคุยเงื่อนไขกับเราก่อนได้นะคะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ กับรถ Toyota Hilux Revo 4 Wheel นะคะ เครื่อง 2.8 ตัว G เกียร์ธรรมดาปี 2017 นะคะ ราคาพิเศษ 749,000 บาทค่ะ 749,000 บาทนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลยนะคะ ไปแบบนี้เลยค่ะ เลขไมล์น้อย เลขไมล์แท้ เลขไมล์จริงนะคะ 61,000 ค่ะ รถของเราค่ะอยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะเยื้องๆบิ๊กซีบางพีนะคะ ถ้ามาไม่ถูกโทรสอบถามเอ็มหรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะ เปิดบริการทุกวันเลย9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ นี่มาจอดตากแดดกลางแดดให้เห็นสีกันชัดๆไปเลยคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ให้ดูกันสดๆแบบนี้ไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆ ได้ลงทุกวันนะทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ